ครับทุกคนนะครับ
สวัสดีจ้า
วันนี้เรามากันอีกครั้งกับรายการสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เรามากับรายการ
สวัสดีเดี๋ยวก่อนสวัสดี สังคีคาเฟ
สังคีตคาเฟ่ กั่บผมลุงสนอเพาะพริงและอาจารย์
คุณอินละนาดปีศาจ
อ๋อสวัสดีครับแหมอาจารย์วันนี้ อารมณ์ดีไหมอาจารย์วันนี้
อารมณ์ดี
อารมณ์ดีนะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราคุยกับอาจารย์เองผมยังสนุกอยู่เลย
จ้าอารมณ์ค้างใช่ไหม
อารมณ์ค้างอยู่เลยเนี่ยวันนี้จริงๆแล้วถ้าเรามีโอกาสเราจะขอคุยกับครูเออีกสักครั้งนะครับอาจารย์
ก็ดีนะ
เดี๋ยวก่อนเราพูดถึงเรื่องระนาดเนี่ยมันยังอารมณ์ค้างอยู่แล้วอีกอย่างสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเรายังไม่ได้โชว์ระนาดของบ้านอาจารย์เลย
อ้าวยังไม่โชว์เหรอ
อาจารย์โชว์ซะหน่อยในวันนี้นะ
อ๋อผมลืมไปมาโชว์ของผม
โชว์ระนาดของอาจารย์ซะหน่อยนะผืนแรกอะไรเนี่ยอาจารย์
อย่าให้ดู เอาเลยนี่กาละเว่กาละเว่
อ๋อผืนกาละเวก
เห็นไหมเห็นไหมเอาอีกไหมอีกไหม
ขึ้นภาพขึ้นไหมภาพขึ้นไหม
ขึ้นที่เอาอีกอันไหมเอาอีกเปล่า
โอ้ ผืนนะ เอาอีกนะมีผืนอะไรครับอาจารย์
อันนี้ ธรณีไหว
ธรณีไหวโอ้นี่ภาพขึ้นไหม
พอละพอละพอละเดี๋ยวจืด
พอแล้วนะเดี๋ยวจืดนะครับอาจารย์ผมสงสัยนิดนึง
เดี๋ยวของผมจะเก่าเลยนะ
อะไรครับ
เก่ามากเห็นมันสังเกตไหมจะเก่า
เก่าสิโอ้โหซีดเลยไม่
ซี่ 100 กว่าปี
เขาเรียกเอาขึ้นหิ้งใช่ไหมอาจารย์เอาขึ้นหิ้งใช่ไหมอาจารย์
ใช่แล้ว ใช่แล้วไม่ขัดสีจะหวีวัน
อ๋อไม่เราไม่ซ่อมไม่อะไรเลยเราคือเอาขึ้นหิ้งไว้บูชาว่างั้นเถอะ
ใช่แล้ว
คราวนี้ผมสงสัยเรื่องครูสุพจน์นิดนึงอาจารย์
อ้าวมา
เอ๊ะเราผมไปอ่านหนังสือเนี่ยไปเจอฉายาครูสุพจน์วรนาถน้ำค้างมันน้ำค้างตรงไหนนะอาจารย์นะ
โอ้ ยสมัยหนุ่มๆ
ครับ
เขาไล่ระนาดรู้จักไล่ระนาดไหม
ไล่ระนาดก็ซ้อมมานะซ้อม
เอาผ้าคลุม
อ๋อเอาผ้าคลุมแล้วไงครับอาจารย์แบบในหนังผมโลงนะในหนังผมโลงนะ
แล้วก็ตีปุโลงใช่ไหม อย่างนั้นแหละแต่ว่าเขายกระนาดออกไปตีกลางแจ้งตอนตี
แล้วไงครับ
4 ตี 5
ไปตีตอนเช้ามืดเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่น้ำค้างหล่นลงมาโดนข้อมือ
อ๋อแล้วไงยุงไม่กัดเลยอาจารย์ <laughs> ยุงไม่กัดเลยอาจารย์
แหม เรื่องยุงนะทุกวันนี้ผมยังโดนกัดเลย
<laughs> แสดงว่าคนโบราณเนี่ยไล่ระนาด
มันต้องอดทนคนละหน้าล่ะอดทน
อดทนกันโอ้โหแล้วไงจะต่อครับอาจารย์
มันก็น้ำค้างไปซึมเข้าข้อแขน
มันช่วยได้ใช่ไหมครับอาจารย์
เขาบอกว่าให้เกิดความคงทน
อ๋อมัน
นะแต่ผมว่านะ ผมว่าไม่ได้ข้อคงทนแต่ผมฟังเสียงพ่อผมอะ
ครับเป็นไงครับ
เหมือนน้ำค้างหยด
อ๋อ
ใส กิ้ง
ใสกริ้งเหมือนเสียงน้ำค้างหยดลงมาบน
ใบบอน
ใบมอนใบไม้เลยใช่ไหมครับแหม
กลิ้งแล้วก็ร่อนไปร่อนมาด้วย
ร่อนเลยนะครับอาจารย์
ใช่แล้ว
แล้วบ้านอาจารย์เนี่ยโตสง่าเนี่ยระนาดทุกคนไหมเนี่ยครูพักครูไทยครูปูแมวอะไรเนี่ยเขาตีระนาดทุกคนไหมอาจารย์
ครูพักตีระนาดเอกคนแรกของบ้านเลยไม่นับปูนะเขาเป็นคนโต
โอ้ครูพัก อ๋อแล้วปู่ไทยล่ะแล้วปู่ไทยล่ะ
ปูไทยเป็นคนคล้อง
แล้วไงต่อครับอาจารย์
ครับครูพักเนี่ยเป็นมือระนาดก่อนนะแล้วตอนหลังก็ไปเป็น ข้าราชการกรมที่ดิน
อ๋อเลย
ก็เลยเหมือนกับพอพ่อตีเป็นก็เลิก
อ๋อก็คือไม่ได้ตีอีกว่างั้นเธอไปทำงานอย่างอื่น
นะ ไปเป็นราชการ
อ๋อไปเป็นข้าราชการอย่างอื่นก็เลยไม่ได้จับระนาดอีกต่อไป
ใช่เลิกเลย
ต่อจากครูพักมาแล้วใครครับอาจารย์
ก็มี
ปูแมว
ลุง คุณลุงชุมพลโตสง่าเป็นทหาร
อ่า อ๋อแล้วยังไงครับเขาตีระนาดไหม
พันโท เขาเป่าปี
อ๋อเป่าป
ตีขอีงเป่าปี
อ๋อแสดงว่าแล้วก็คือมาถึงครูสุพจน์โตสง่าเลยที่ตีระนาดเอก
ก็มาคนรองเล็กรองอะไรรองบ๊วยอ่ะ
อ๋อแล้วก็มา
ก็มาตีระนาดเอกโดนหัดตีระนาดเอกเลย
อ๋อส่งมาถึงอาจารย์คนสุดท้ายตอนนี้ที่ตีระนาดเอก
ใช่แล้ว
มา
ผมตีหลายอย่างนะ
ตีอะไรบ้างครับอาจารย์
ตีกับบ้านคนนะ
นะครับ
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
อ้าว
อ่ะ
โอ๊ย
หิวน้ำอีกแล้ว
หิวน้ำอีกแล้วโอ๊ยหิวน้ำอีกแล้ว
โอ้ยผมว่ามันเมื่อยมือมากกว่า
เดี๋ยว ผมสั่งกาแฟกินก่อนอาจารย์ผมสั่งกาแฟกินก่อนเอ้ยลาเต้หน่อยลาเต้
อ้าว เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
เรายังอยู่ที่ ไหนนะอาจารย์นะ
หายใจทิ้ง
หายใจทิ้งนะ
โอ้ยนี่ร้านสวยร้านสวยร้านสวย
ร้าน ของคุณปูนั่นเองนะครับยังอยู่ที่เดิมทุกๆสัปดาห์เราจะมาเจอที่ร้านหายใจทิ้ง
ใช่ใครไปแม่กลองอย่าลืมไปกินนะร้านสวย
อย่าลืมนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปดื่มกาแฟกันก่อนสองคนเดี๋ยวเจอกัน
ผมเอาลาเต้ลาเต้
รับรองช่วงหน้าสนุกนะครับเดี๋ยวเจอกันครับ
อาหารไทยรสดี ดนตรีไพเราะ ต้องร้านอาหารศาลาไทยเกาะสมุย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สังคีตวรรณคำวันนี้ ขอเสนอคำว่าสะบัด สะบัดคือวิธีที่แทรกเสียงอีกหนึ่งพยางค์เข้ามาในลูกเก็บธรรมดาสองพยางค์ รวมเป็นสามพยางค์ถี่ๆแล้วใช้มือพิเศษทำให้เกิดเสียงสะบัดขึ้นโดยเร็ว เช่นตัวอย่างดังนี้ สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้าง
กลับมาอีกครั้งนะครับห ลังจากเราได้กินกาแฟกันแล้ว
อ่าได้ดูสับบังคีด้วย
เสียงผมใสขึ้นเสียงผมใสขึ้น
ใช่
แล้วได้ดูสับสังคีตเมื่อกี้ด้วยเป็นไงพวกเราก็จะได้ความรู้กับเด็กๆและก็ทุกๆคนที่ติดตามรายการเราก็จะได้ความรู้จากศัพท์สังคีตของเราทุกๆสัปดาห์
อ่า ใช่แล้ว
นะ อ่ะว่ากันต่อไปอาจารย์
อ่ะมามามา
เอาเรื่องอะไรดีล่ะเรื่อง
เอาข้องใจว่ามาพี่
อ๋อโอเคเอาเรื่องศิลปะหัตถกรรมครับที่เขาประกวดกันผมว่ามันเป็น
อ๋อประกวด เด็ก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 
มันเป็นกิจกรรมที่ดีมากนะครับเขาจัดการประกวด
ใช่แล้วใช่แล้ว
ดนตรีไทยนะใช่ไหมอาจารย์
เป็นรายการที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วย
โอ้เป็นรายการที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ใช่เขาเรียกว่า
อาจารย์พอทราบข้อมูลไหมใครจัดหรือยังไงอะไรยังไง
เออเดี๋ยวนะสมัยก่อนนี้ตอนผมเป็นครูนะ
ครับผม
ก็มันก็มีมานานแล้วนะ
อ๋อมันมีมานานแล้วใช่ไหมศิลปะหัตถกรรม
ก็ ต้องส่งตั้งแต่ แข่งในจังหวัด
อ๋อเหมือนบอลเลยแม่อาจารย์
ใช่ไปจังหวัดปุ๊บชนะปุ๊บจังหวัดก็ไปแข่งระดับภาค
ถ้าเข้าพูดง่ายว่าถ้าเข้ารอบก็เราก็ไปแข่งระดับที่สูงขึ้น
อะไรเรื่อยๆไปเรื่อยอ่ะ
อ๋อ โหนี่งั้นแสด
ในจังหวัดต้องแข่งกันเองก่อนนะ
งว่ากว่าจะชนะได้นี่ผ่าแบบผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่แล้วต้องหูยต้อง
ต้องผ่านคู่ต่อสู้ที่แบบโอ้ยแข็งๆมาเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับแต่ผมโชคดีอะมันอยู่ที่จังหวัดนครปฐมก็เหมือนรู้จักกันหมดเลยอ่ะ
ตอนนั้นใครครับอาจารย์
สิงห์ชัย
อ๋อสิงห์ชัยวงศ์สมิงอ๋อคนนี้นะนายคนนี้จำได้เสียงดังๆหน่อย
ใช่ ล่ารางวัล
อ๋อนักล่ารางวัลในสมัยนั้นนะอาจารย์นะ
แต่มานานแล้วนะมานานแล้ว
อ๋อ เอ๊ะแล้วอาจารย์พอทราบข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องศิลปะหัตถกรรมไหมปัจจุบันเป็นยังไงอะไรยังไง
อืผมเห็นมากปัจจุบันนี้การแข่งขันมันสูงขึ้นนะ
ครับอาจารย์
สูงกว่าเดิมมากเลย
แล้วยังไงครับอาจารย์ คือจริงๆแล้วผมอยากทราบมากกว่าเรื่องข้อมูลว่าใครทำเนี่ย
ผมไม่รู้อ๋อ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 นึกออก
มันเป็นของใครใครทำในศิลปะหัตถกรรม
อ่า คนที่จะบอกว่าคนดูแล
อ๋อคนดูแล
โรงเรียนมัธยมสังคีต
มัธยมสังคีตเอ๊ะตรงไหนเนี่ยอาจารย์
อยู่ในเมืองไง
อ๋ออยู่ดอนเมืองเอ๊ะมัธยมสังคีตโอ้ยแค่ชื่อเขาก็น่าจะเกี่ยวกับดนตรีนะอาจารย์นะ
ใช่ อ๋อใช่แล้วไม่รู้จักไงเนี่ย
อ๋อแล้วมันคือแล้วโรงเรียนเขาสอนดนตรีอย่างเดียวเลยเหรอ
โอ้ยเรียนหนังสือด้วยดีสมัยเนี้ย
อ๋อ สอนดนตรีด้วยและเรียนหนังสือด้วยเอ๊ะ
ใช่แล้ว
เอาอย่างนี้ดีกว่าอาจารย์เราพอจะหาคนที่เขามาคุยพูดคุยกับเราแล้วได้ข้อมูลที่แบบละเอียดกว่านี้ไหมอาจารย์
อ่ะ อ๋อเดี๋ยวนะผมก็อ๋ออ๋อมีเขาชื่ออาจารย์ปิติ
พอมีไหม อาจารย์ปิติอะไรครับอาจารย์
ขาวปลื้ม
ขาวปื้ม
คุ้นไหม
เอ๊ะจริงๆแล้วผมคุ้นนะขาวปื้มขาวปื้มใครนะคิดก่อน
พ่อเขาไงเฮียเหม็งไงเฮียเหม็งอ่ะ
อ๋อเฮียเหมงโอ้มันนัดขาวปื้มอาจารย์โอ้
ใช่กรมศิลปาก รุ่นเก่าเลย
เขาเป็นครูบาอาจารย์อยู่กรมศิลปากรนะเสียชีวิตไปแล้วโอ้
แต่ท่านเสียชีวิตไปแล้ว
อ๋อเดี๋ยวเขา ขออนุญาตเขาจะคุยกับเราได้ใช่ไหมอาจารย์
ก็น่าได้อยู่นะแอดมินเรามีโทรศัพท์อยู่นี่
คุณปิติเนี่ย เอ๊ะอ้าวไหนลองต่อให้เราหน่อยแล้วเราอยากคุยกับเขาแล้ว
เอาแล้วนะแอดมินต่อสายไปเร็ว
อ่ะต่อสายมาเลย
ต่อสายเร็ว ว้า
ติดด้วยติดด้วยสายว่างแล้ว
เอ๊ะยังไงเนี่ย
อ้าวถูกตัดสายเอาใหม่เอาใหม่
แอดมิน
ติดแล้วติดแล้วครับ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับคุณปิติ
สวัสดี
ฮัลโหลครับ
ขาวปลื้ม
สวัสดีอาจารย์ปิติครับเพิ่ม
ผม
ฮัลโหลครับ
คุณลุงสนอพ่อพริ้งกับอาจารย์
คุณเอง
วันนี้ขอพูดคุยกับอาจารย์ปิติด้วยหน่อย
ครับ
นะเกี่ยวกับเรื่องศิลปหัตถกรรมการประกวดศิลปหัตถกรรม
เดี๋ยวนะ อาจารย์ปิติเดี๋ยวนะอาจารย์ปิติชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อเม่นครับผม
อ๋ออาจารย์แม่นเอาง่ายๆ
อาจารย์เม่นนะงั้นขออนุญาตเรียกอาจารย์เม่นเลยแล้วกันนะ ง่ายหน่อย
ได้ครับผม
คือผมสงสัยเกี่ยวกับเรื่องการประกวดศิลปหัตถกรรม เห็นอาจารย์ขุนอินเกริ่นขึ้นว่าโรงเรียนมัธยมสังคีตเนี่ยเป็นคนดูแลตรงนี้อาจารย์เม่นเนี่ยพอจะอธิบายรายละเอียดให้เราฟังได้ไหมครับ
ครับ
หมายถึงกติกาใช่ไหม
ใช่ครับผม
การวางเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
การวางเพลงกติกา
อ๋อ ครับผมครับผมก็เท่าที่ผมอยู่มาช่วงตั้งแต่ปี2550เนาะโดยประมาณตั้งแต่ปีนู้นก็
ต่างๆ ครับไง
มัธยมสังคีตเนี่ยได้เป็นศูนย์ การจัดการแข่งขันในระดับ ประเทศด้วยแล้วก็
อื
ในเป็นการเป็นคนช่วยสพฐละกันนะครับว่าส่วนช่วยสพ
ม อ่าฮะ
อ๋อ
ฐในการออกเกณฑ์
อ่าครับ
คือได้รับมอบหมายจากสพฐ
อ่า
อ๋อ
ใช่ใช่ครับ ก็จะมีคณะกรรมการก็จะมีคณะหนึ่งก็คือคณะทำเรียกว่าคณะดำเนินการครับดำเนินงานก็คือมี
อ่าครับ
อ่า
คณะครูที่เป็นครูดนตรีเนี่ยทั้งไทยทั้งสากลและนาฏศิลป์นะสมัยก่อนเนี่ยเอาที่เท่าที่ผมรู้นะครับเท่าที่ผมในยุคที่ผมไปเนี่ยที่ไปประชุมเนี่ย
อ่าฮะ ครับครับครับ ครับ อ่าฮะ
ก็จะมีครูในแล้วก็เวลาเราดำเนินงานเนี่ยเราก็จะรับนโยบายแล้วก็มีการวางเพลงโดยปรึกษาครูผู้ใหญ่
ครับ
ครับ
หลายๆคนหลายๆท่านเราก็ถ้าปรึกษาหมดคงไม่ได้ก็จะเลือกว่าเอาครูคนไหนเช่นปรึกษาอย่างเช่นคุณครูครูขับร้องเนี่ยคุณครูมันธนาอยู่ยั่งยืนขออนุญาตนะครับยก
อ๋อครับ
อ๋อครับ
ตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ ครับ
ครูมันธนาอยู่ยั่งยืน ป๋าสงบสงบศึก
อื
อ๋อ
ม
สมัยวิหารอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ยกตัวอย่างนะครับสมัยก่อนแต่มีหลายท่านมีหลายท่านครูอาจารย์สหวัฒน์สมัยก่อนก็ขอ
ครับ อ๋อ อ๋
อ่า
คำ
อ
ปรึกษาครูหลายท่านมากครับหลายท่านมากขออภัยถ้าไม่ได้อ่านชื่อ
คือแสดงว่ามีพูดง่ายๆว่าก่อนจะเกิดขึ้นเนี่ยมีการปรึกษากับครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วครูหลักผู้ใหญ่อยู่แล้ว
ใช่ ใช่การวางเพลงเพราะว่าเราต้องดูหนึ่งเราเอาเกณฑ์มาตรฐาน
อ๋อ แล้วมีเกณฑ์ไหมครับอาจารย์แม่น
ของ การเรียนมัธยม
มีเกณฑ์ไหมครับมีเกณฑ์การวัดไหมฮะ
มีเนี่ยมีเกณฑ์เพราะว่าเราต้องการเกณฑ์นี่เขาเรียกเกณฑ์อะไรนะเกณฑ์ เกณฑ์ของระดับมัธยมนะมัธยมนะครับ
อ่าครับผม
เกณฑ์มาตรฐานดนตรีไทยเนี่ยว่าในระดับมัธยมเราก็จะพยายามแล้วก็แหมแต่มันยากนะครับไม่ให้ง่ายเกินไปหรือยากเกินไปให้มันอยู่ในระดับกลางๆเนี่ยแล้วต้องไม่ให้ซ้ำด้วยนะ
อื ม อื
โอ้บางทีก็ต้องวนไปเพื่อที่อะไรเพื่อที่ความหลากหลาย
ม อื
เพื่อความหลากหลายครับก็จะอย่างว่าแหละครับก็จะมีเสียงตอบรับดีบ้างไม่ดีบ้างก็เป็นผมว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับของการทำงานนะครับผม
ม อื มแล้วมีขั้นตอนการเลือกเด็กยังไงครับเลือกคนที่เขาจะอย่างเช่นคนนี้จะเข้ารอบคนนั้นจะไม่เข้ารอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม อ๋อ เราก็มีทั้งประกวดวงนะครับแล้วก็ประกวดเดี่ยวผมจำได้ว่าน่าจะ60กว่ารายการเลยนะครับสำหรับดนตรีเนี่ย้
โอ
โอ้มีทั้งเดี่ยวแต่คงนี้เดี่ยวทั้งมัธยมประถมมัธยมต้นมัธยมปลายนะครับ
ครับผม
แล้วก็ แต่ละเครื่องมือก็จะมีการเกณฑ์เหรียญทองถ้าในระดับเรียกระดับเขตก่อน
อ่าฮะ
บางทีเขตใหญ่ๆก็จะมีแข่งสองครั้งสองรอบ
ครับ
แบบย่อยเขตเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอคนที่ได้ที่หนึ่งในเหรียญทองอันดับหนึ่ง
อืม ครับ
ก็จะแข่งในระดับ ภาคภูมิภาคต่อไป
อ๋อครับผม
พอภูมิภาคถ้าชนะก็อีกสามระดับแรก
อื
ไม่รู้แหละแต่อาจจะมีเหรียญเงินก็ถือว่าเป็นสามระดับแรก
ม อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ได้ไปแข่งระดับประเทศ
อ๋อ ครับ
ซึ่งระดับประเทศก็จะมีทั้งหมด12ทีม หรือถ้าเป็นเดี่ยวก็12คน ก็12คนนั้นคัดเลือกมาแต่ละภาคภาคละ
ครับ
สามคนสามคนสามคนครับ
อ๋อครับ
มีสี่ภาคประมาณนั้นครับ
คือเดี๋ยวนี้ตอนนี้นะผมสังเกตเยาวชนไทยเนี่ยสนใจดนตรีไทยแล้วมีฝีไม้ลายมือที่ดีด้วย
ครับ
ถามเลยครับกรรมการ
แล้ว
ครับ
หนักใจไหมครับ
โอ้ไม่หนักใจครับไม่หนักใจเพราะว่าในเกณฑ์ของในเกณฑ์การตัดสินทุกอย่างเนี่ยก็จะมีเราใช้ครูผู้ใหญ่ทั้งหมดสามคนสามท่านมานั่งตัดสิน
อืม อ่าครับผม
อันนี้เราพูดถึงในระดับประเทศกันเลยนะฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ระดับประเทศเพราะว่ามาประเทศในมาตรฐานคือต้องบอกออกตัวว่าบางทีในระดับภูมิภาคเนี่ยมันก็บางทีก็ไปไม่ถึงอย่างที่ครูดนตรีก็ แหมยังไงก็เกิดปัญหาบ้างอะไรบ้างกระท่อนกระแท่นบ้างเนื่องจากทรัพยากรครูน้อยบ้างเข้าไม่ถึงบ้างไม่อะไรเงี้ยไม่ชัดเจนบ้างแต่อันนี้ผมขออนุญาตพูดในระดับประเทศเลยแล้วกันเนาะ
อ่าครับผม อ๋อ อืม ครับครับครับ
ผู้ที่จะมาชนะในอันดับหนึ่งของงานศิลปหัตถกรรมระดับประเทศได้เนี่ยสามอันดับเนี่ยก็คือจะต้องผ่านครูผู้ใหญ่ที่อย่างเช่นเดี่ยวระนาดเงี้ยมีทั้งหมดสามท่านก็ต้องมีฝีมือ
ครับ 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 อืม
นะเป็น อย่างน้อยก็ทั้งวัยวุฒิคุณวุฒิเพียบพร้อมมา
อ๋อครับผม
ผ่านทั้งบู๊ทั้งบุญถึงจะมาเป็นกรรมการได้ครับ
อืมครับอ๋อพูด
ทุกชิ้นด้วย
อ๋ออ๋ออ๋อ
บางคนก็ของใหญ่ก็เก่งของใหญ่มาเลยบางอะไรอย่างเงี้ยครับทุ้มก็
อ๋อ
แล้วก็อย่างประกวดวงเงี้ย วงดนตรีก็จะใช้กรรมการทั้งหมด5คนซึ่งก็จะมีทั้ง คุณครูร้องสมมติถ้าปี่พาทย์ไม่แข่งก็ครูร้องอาจจะหนึ่งท่าน
อืม อ๋อครับผม
แล้วก็ครูปี่พาทย์ฝ่ายปี่พาทย์เครื่องเป่าหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยฮะครูเครื่องหนัง
อ๋อคือพูดง่ายๆว่ายิบย่อยกันลงไปรายละเอียดกันเลยอ๋อ
ถูกใช่ใช่ก็ดังนั้นค่อนข้างและการตัดสินเนี่ยจริงๆแล้วค่อนข้างผมว่ามีความยุติธรรมนะครับแต่ว่าอย่างว่าบางทีมันก็ถูกใจเราไม่ถูกใจเขาอะไรเงี้ยอะไรก็จะมี feedback บ้างแต่ผมว่ามองแล้วไม่เยอะผมมองว่าคุณครูดนตรีไทยทั้งประเทศเนี้ยอยากจะ
อืม อืมก็ไม่ อ่า
คือรวมใจกันว่าให้มีรายการนี้และการได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัลละได้รางวัลคือก็เป็นรางวัลสิ่งตอบแทน
อ่าครับผม
นะครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็คือเด็กก็ได้เพราะว่าเด็กได้แข่งขันได้ดูคนนู้นได้ดูคนนี้
อ่า คือการประกวดต่างๆนานาเนี่ยเด็กก็ได้ประสบการณ์อยู่แล้วเยาวชนไทยเข้าประกวดเนี่ยถึงจะไม่ได้รางวัลก็ได้ประสบการณ์ใช่ไหมครับอาจารย์นะ
อ่า ใช่ครับผมใช่ครับอันนี้เห็นด้วยครับ
อันนี้แล้วผมถามเรื่องเพลงนิดหนึ่งเพลงที่ต้องใช้ประกวดเนี่ย
ครับ
รู้สึกว่าเพลงเดี่ยวเอาเราไปเจาะตรงที่เพลงเดี่ยวนะอาจารย์นะ
อ่าครับ
เพลงเดี่ยวเนี่ยทุกๆปีจะเป็นเพลงเดิมไหม
มันจะมีอยู่ส่วนเท่าที่ผม มันจะมีบางช่วงถ้าตอนมัธยมสังคีตเนี่ยจะหมุนครับหมุนแต่อาจจะมีอย่างเช่นพอ3-4 ปีแล้วอาจจะกลับมาเพลงเดิมเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่า
อ๋อ อืม
มันก็จะมีเกณฑ์มาตรฐานดนตรีไทยของระดับมัธยมเนี่ยคอยสนับสนุนบางปีนะแต่บางมัธยมปลายเนี่ยบางทีเราก็ทำให้มันเคี่ยวขึ้นอย่างเช่นพญาโศกเนี่ยแต่จริงๆแล้วพญาโศกแค่ชิ้นอื่นมันก็จะไม่เท่าไหร่แต่เป็นระนาดมันก็จะยากหน่อย
อืมอ่าครับ อ่าใช่ครับอาจารย์
ใช่แล้วชิ้นอื่นมันก็พอดูส่วนใหญ่มันจะยากก็ยากตรงระนาดนั่นแหละแล้วก็
อื ม
ขับร้องอะไรอย่างเงี้ยครับอะไรที่มันเป็น
อ๋อ
มันอาจจะยากสักนิดนึงแต่ก็มีเราก็ทดลองเรียกว่าเราก็ลองให้ทำบางทีบางปีก็สุดสงวนบ้างอันนี้เรียกพูดถึงมัธยมปลายนะครับส่วนมัธยมต้นเนี่ยบางทีก็เป็นเพลงเล็กน้อยเช่นอหนูบ้างเราเปลี่ยนบ้าง
อืม อ๋อ
อะไรนะผมก็จำไม่ค่อยได้ เดี๋ยวหลายเพลงนะฮะบางทีเพลงสั้นๆบ้าง
อ๋อ ครับ
ไม่ได้บางทีอย่างเครื่องสายยังมีการเอานำเพลงที่ไม่ใช่เพลงเดี่ยวเนี่ยอย่างดังพามอยู่น้ำเต้าซึ่งเราไม่ค่อยได้ยินแต่จริงแล้วโบราณ
อ่าอ่า อื ม
ก็เดี่ยวกันมาตั้งนานแล้วเงี้ยก็เขาก็เอางัดขึ้นมาก็ลอง
อ่าอ่าอ่า
ภูมิคุณครูบางคุณครูก็ได้ลองความคิดตัวเองบางคนคิดทางเองเลยคิดใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับครับ
อ๋อ
ใช่ก็ส่วนใหญ่แล้วเพลงเรื่องเพลงเราก็จะอิงของเกณฑ์มาตรฐานดนตรีไทยแหละครับ
อื
เป็นสำคัญแต่เกณฑ์มาตรฐานดนตรีไทยมันกว้างนะมันมีเพลงให้เราเลือกเยอะแล้วแต่ว่าเราก็จะหมุนไปหมุนไปทุกปีส่วน
ม อืม แต่จริงๆแล้วผมมองว่าการประกวดเนี่ยถ้าการจะให้คะแนนโหผมว่ายากมากสำหรับอาจารย์หนักน่าจะหนักใจสำหรับอาจารย์ที่เป็นกรรมการเพราะว่าจะใช้การตัดสินคือใช้หูฟังเป็นหลักถูกต้องไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เนี่ยเขาจะหนักใจหรือเปล่า
อะไรที่มันเป็นศิลปะเนี่ยบางทีมันก็คือการใช้หูฟังแล้วมันกรรมการเขามีโอกาสฟังได้แค่เที่ยวเดียว
อืมนั่นนะสิครับ
บางทีเดี๋ยวนี้ก็เริ่มใช้เทคโนโลยีมาเป็นให้เป็นยังไงมาช่วยมีนะฮะโอ้เป็นเคยคนนะช่วง 4-5 ปีหลังมาเนี่ย
อะไรบ้างครับเทคโนโลยีนี่คือ
VR VR
อ๋ออัดวิดีโอไว้แล้วดูภายหลัง
อัดวิดีโอเลยเราจะเถียงกันก็บางทีสามท่านเนี่ยฮะสองชนะหนึ่งเนี่ย
อืมอ๋อ
ก็คืออัดวิดีโอเลยใครพลาดใครพลาดเดี๋ยวรีดูกันเลยอะไรอย่างนี้ก็
อืม
มี
แต่จริงๆ
มา
อย่างที่อาจารย์เม่นเนี่ยพูดตอนแรกเมื่อกี้ผมชอบมากคือเอ๊ะมันชอบใจเราไม่ชอบใจเขาก็มีถูกต้องไหมฮะมันต่างคนต่างคิดอยู่แล้ว
ธรรมดาครับ
นะมันก็ต้องมีปัญหากันบ้างเล็กน้อยสำหรับการประกวดเรื่องนี้แต่ยังไงต้องถือว่ากรรมการตัดสินเนี่ยก็ถือเป็นที่สิ้นสุดถ้าเราให้
ครับ อ่า ครับก็ให้เป็น
อ่า
ใช่ครับ
เกียรติ
ใช่
ใช่ครับใช่ครับเราก็ต้องมีคือเขาเรียกว่ามีมาตรฐานคือเราก็กรรมการสามคนการสามคนเนี่ยมาจากคนละที่ฮะพยายามจะเลือกกับคนละหน่วยงานเราจะไม่ใช่อย่างเช่นขออนุญาตเอ่ยเช่นของจุฬาลงกรณ์สามคนเลยในวิธีนั้นไม่ได้อาจจะเป็นจุฬาขอนแก่น
อาจารย์ถูกต้องไหมครับ อ่าฮะ อ๋อ
กรมศิลปะอะไรอย่างเงี้ยคละกันเพื่อที่จะได้เกิดการก็เรียกอะไรอ่ะมันจะได้ท่านจะได้แบบว่าวิพากษ์กันได้อย่างเต็มที่
อื ม พูดง่ายๆมีมุมมองหลายๆอย่างมีมุมมองหลายๆอย่างอ่า
ไม่ถูกเอียไม่ถูกเอีย
ไม่สู่ประมาณนั้นนะครับ
อ๋อ อ่าอ่า
อันนี้ก็มันก็เกิดความยุติธรรมทีนี้คือถ้าใครยิ่งชัดแต่สมัยนี้ตัดสินยากครับอย่างที่อาจารย์ได้บอกครับอย่างที่โอ้โห
ครับ
มันยากมากขึ้นเพราะเด็กเนี่ยมีความสามารถมากขึ้นครับ
ใช่ตอนเนี้ย คือผมมองว่าเด็กเยาวชนเริ่มมีความสามารถมากขึ้น
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับครูต้องบอกว่าครูเก่งขึ้นครับพอคุณครูเก่งขึ้นเนี่ยก็ไปฝึกเด็กแล้วเด็กก็เก่งตามคุณครูครับครูวัยรุ่นเนี่ยโอ้โหเก่งตีระนาดก็ไหวและชัด
อืม อื ม อืม
น้อยมากบางทีมันยังไงฮะโอ้โหมันคาบเกี่ยวกันนิดเดียวเพราะฉะนั้นแล้วกรรมการก็เลยต้องใช้อย่างที่ผมบอกก็เริ่มพัฒนากรรมการก็ต้อง active พัฒนาเช่นการเอาวิดีโอมาอัด
อื
อย่างเช่นพอมันเฉือนเฉือนกันเนี่ยเฉือนเฉือนกันปุ๊บเปิดวิดีโอเลยวัดกันเลยว่า
ม
ใครมันผิดมากกว่ากันผิดน้อยกว่ากัน
เอาจริงๆนะผมไม่เคยเข้าไปดูเลยจริงๆเขาให้คนอื่นเข้าไปดูไหมครับอาจารย์
ครับผม จริงๆแล้วในกติกาให้ดูได้ปกติครับแต่ผมก็เคยประสบปัญหาเองนะครับขนาดเป็นคนที่เป็นคณะการดำเนินงานเนี่ยเราออกเกณฑ์ชัดเจนมากในสมุด
อ๋อ
ที่เราจะมีเกณฑ์นะครับใน
ครับผม
แจ้งเขาว่า ในการประกวดทุกครั้งเนี่ยสามารถดูได้ครับไม่ห้ามปิดกั้นครับแต่ยังมีบางทีบางศูนย์อย่างเงี้ยต้องผมว่ามันเป็นความผิดพลาดที่ศูนย์แต่ละศูนย์บางทีคนที่มาคุมเนี่ยไม่ใช่นักดนตรีหรือคนอ่านเกณฑ์นะ
อ่าฮะอ๋อ
ใช่บางทีก็เป็นคนหน่วยงานนอกซึ่งมาช่วยเขาก็ไม่รู้เขาก็นึกว่าไอ้
อืม
ห้ามเข้านะเพราะว่าไปกลัวกวนสมาธิ
อื
ผู้ไปเลยก็เลยปิดห้อง
ม อ๋อ
ก็เป็นมองกันอย่างนั้นก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมาแต่เดี๋ยวนี้เท่าที่ผมประกวด2-3 ปีนี้เปิดครับภูมิภาคก็เปิดหมดครับเพราะว่าแต่ว่าเปิดแล้วต้องอยู่ในกติกานะคนอยู่ในมารยาทเช่นอย่าโฮฮาป่าหิ้วก็ดูเฉยๆไม่ใช่เดินเข้าเดินออกเงี้ยอะครับผมเห็นอย่างนั้น
อ๋อ อ่า อื ม อืมเพื่อผมอยากไปดูบ้างแค่นั้นเอง
โอ้โหได้เลยครับยินดีเลยครับผม
เออ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะไปดูยังไงผมตอนนี้เหมือนจะหายไปไม่ได้ประกวดเลยอาจารย์
เออใช่เนอะใช่ใช่ใช่อาจารย์ผม
อ๋อ
ช่วงนี้หายไปเลย
ก็ในช่วง2-3 ปีหลังมาเนี่ยระดับประเทศเนี่ยได้ถูกตัดออกไปก็เป็นถือระดับภาคเป็นถือเป็นที่สิ้นสุด
อืม
คงด้วยเรื่องของงบประมาณอะไรอย่างเงี้ยนะครับค่าใช้จ่ายก็เป็นธรรมดานะครับ
อืม
ก็ขอไม่ กล้าเอ่ยตรงนี้นะครับแต่ว่าก็ประมาณนั้นแหละครับคราวนี้ระดับภาคถือเป็นที่สิ้นสุดเนี้ยก็คือก็จบกัน
อ่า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 โอเคเออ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  อืม
ในช่วงปีที่แล้วเนี่ยหรือก่อนปีที่แล้วเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ก็คือเรื่องโควิดก็หายไปตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวนะครับว่าการประชุมว่าการแข่งขันกีฬาหัตถกรรมเนี่ยจะกลับมานะครับก็คงสงสัยต้องรอวัคซีนก่อนนะครับรอฉีดกันก่อน
อ๋อ อืม แล้วในมุมมองอาจารย์นี่คิดว่าจะกลับมาไหมครับ
นะครับให้ ผมไม่รู้จะกลับมาไหมแต่ผมอยากให้กลับมานะครับเพราะ
ได้
อืม
ว่าเป็น
แล้ว
ใช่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 
รายการที่ดีนะครับ
ใช่ใช่เพราะว่ามันถือเป็นการที่แบบว่าให้เด็กเนี่ยมาแบบ มันพัฒนาฝีมือตนเองอ่ะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้อง
อืม
ซ้อมเยอะซ้อมเยอะ
อืมเอ๊ะ
ใช่ครับใช่ครับก็มีเวทีออกเพราะว่าเวทีบางเวทีเนี่ยคือต้องยอมผมเคยไปคุยครับอันนี้ก็เป็น connection อย่างเช่นผมเคยไปถามอย่างที่ มหาวิทยาลัยหอการค้าสมัยก่อนเขาจะมีการแข่งขันวงปี่พาทย์ผสมเครื่องสายเนี่ย
อ่าครับ
ผมเคยถามว่าอ้าวเชียงใหม่ทำไมไม่มาเขาบอกว่าหนึ่งเรื่องค่าใช้จ่าย
อื
อะไรแต่ละเด็กพ่อแม่ไม่ให้โอ้โหปัญหาเยอะเขาก็เลยไม่มาทั้งที่อย่างเด็กนั่นเชียงใหม่เนี่ยอุ้ยเก่ง
ม ทั้งที่เด็กเขามีความสามารถอะนะ
ผมก็เห็นว่าไอการศิลปหัตถกรรมเนี่ยมันมีทั่วประเทศเพราะฉะนั้นแล้ว มันจึงทำให้เวทีเนี้ยมันเข้าถึง ทุก
อืมครับ
ทุกเขตทุกพื้นที่การศึกษาอย่างจริงจังแต่ถ้าจะเป็นจัดอย่างเช่นจัดในกรุงเทพเนี่ยซึ่งก็ยอมรับว่าในส่วนใหญ่หรือว่าภาคตะวันออกเนี่ยอย่างที่เราเคยทราบข่าวอย่างเมืองบูรพาขออนุญาตนะครับในชื่อ
อ๋อ ครับ
ก็จะมีคนเฉพาะในละแวกนั้นที่เขามาเพราะว่าอย่างคนละแวกอื่นก็หนึ่งอะไรอย่างก็จบเรื่องการเดินทางงบประมาณ
อื
การโอ้โหมันวุ่นวายอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าเป็นศิลปะหัตถกรรมเนี่ยมันและอีกอย่างก็มีเรื่องของ
ม อ๋อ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 
อะไรนะเรื่องของ โดยทำแหม นะฮะเรื่องของอะไรนะเด็กเนี่ยได้เอา port เนี่ยไปอะไรนะไปยื่น
อ๋อไปยื่นเพื่อสมัครเรียนหรืออะไรใช่ไหมเป็นผลงานตัวเองโอ
ใช่สมัครเรียนเงี้ยพวก
อ่า
้
ได้โควต้าดนตรีเพราะว่าใบอันเนี้ยการันตีมากเลยของศิลปะหัตถกรรมเนี่ยแค่
อื
อ่า
ม
ขึ้นว่าเหรียญทองเนี่ยก็แปลว่าหรือว่าประกวดทุกปีถึงจะไม่ได้รางวัลแต่เขาก็คนก็จะมองว่าอ๋อนี่ไงนะเขามีความพยายามเงี้ย
อื
เพราะว่าตามมหาวิทยาลัยเขาจะมองเด็กคนนี้อาจจะไม่ได้ดีวันนั้นแต่ว่าเขาก็มีความพยายามในการประกวดว่าเขาพัฒนาตัวเองอะไรเขาก็จะดูในมุมนั้น
ม อื มอ๋อครับ อ๋
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อ
ประมาณแกนสแลม
อืมอืมอืม
อ่าใช่ใช่ครับใช่ครับเนี่ยอย่างเงี้ยครับก็เป็นผลดีของเด็กครับผมว่าผมไม่เคยเห็นผลดีนะผมไม่เคยเห็นผลเสียนะ
อืม
ผมว่าอย่างนั้นนะ
อ่าแล้ว เรามาพูดถึงเรื่องให้อยากให้อาจารย์พูดถึงโรงเรียนมัธยมสังคีตเขาสอนยังไงเขายังไงเพราะว่าผมสงสัยตั้งแต่ชื่อแล้วมัธยมสังคีตมันต้องเป็นโรงเรียนที่สอนเฉพาะดนตรีหรือเปล่าหรือยังไงครับอาจารย์
อ๋อวิท่านคุณอินเคยมาแล้วนะครับ
ฮ่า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 
อ้าวเหรอ ทำไมไม่เอาผมไปด้วยเนี่ยโอ
โอ
ไม่ได้ห้าม
้เสีย้ใจ
อันนี้
ไป
ก็สั้นๆนะครับจริงๆแล้ว
เสียใจ
ย้อนไปดูดิห้องดนตรีไทยอ่ะย้อนไปดู
มัธยมสังคีตวิทยาเนี่ย วันนั้นก็คุณท่านคุณอิงก็มาคุยแล้วโอ้โหสนุกมากอันนี้ผมก็จะย่อๆให้ฟังว่าโรงเรียนมัธยมสังคีตเนี่ยเป็นโรงเรียนดนตรีครับซึ่งก่อตั้งมาผมไม่แน่ใจว่า2533หรือเปล่านะฮะ
อ๋อ ครับผม
แต่ก่อตั้งมาก็เพื่อจะเป็นโรงเรียนดนตรีในสพฐของสพฐเองแยกออกมาจากเรียนนาฏศิลป์ซึ่งอยู่คนละสังกัดคนละอะไรเงี้ยในสมัย
อ
อ่า
ก่อน
ื
แตะ
นะครับ
ม
ก่อนต้องการเดียวกันครับ
ดนตรีไทยอย่างเดียวหรือสากลด้วยครับหรือหมดรวมหมด
อ่า เราพอแรกเริ่มเปิดขึ้นมาก็จะมีแต่มีดนตรีไทยกับสากลแล้วก็เรียนควบคู่กับวิชาการไปด้วย
อ๋อ
ก็มีการพัฒนามาเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยจนในปัจจุบันเนี้ยเราก็มีทั้งเอกมีวิชาดนตรีมีดนตรีไทยและสากลนะครับดนตรีไทยก็มีทั้ง
อืม
แบ่งใหญ่ๆก็คือเครื่องสายและปี่พาทย์
อื
ปี่พาทย์ก็มีการแยกเรียนคนไหนเรียนระนาดแต่ว่าก็ยังเรียนร่วมกันเราจะสอนทำนองหลักอะไรอย่างเงี้ยนะครับเครื่องสายก็มีแยกซอด้วงซออู้แต่ก็ส่วนใหญ่ก็ให้เรียนทำนองหลักก่อน
ม อืม อ
เราเหมือน
ืมครับ
โรงเรียนมัธยมสังคีตเนี่ยจะเหมือนสอนเด็กไม่เป็นเลยนะฮะชั่วโมงเนี้ยตอนเนี้ย
อืมคือสอนพื้นฐานสอนพื้นฐานขึ้นมาปูพื้นฐานขึ้นมาเลย
ไม่ใช่สอนเด็กเป็นนะ ใช่ บางคนเด็กงงปลาเนี่ยมีใจอย่างเดียวมาเงี้ยเราก็
อืม อื
ค่อยๆค่อยๆปรับ
ม
ค่อยสอนเขาก็มีชั่วโมงเรียนทั้งในชั่วโมงและนอกเวลาเช่นหลังจาก4 โมงเย็นเป็นต้นไปเราก็โอเคมาซ้อมเพลงกันนะต่อเพลงพิเศษให้
เดี๋ยวจะแสดงว่าเด็ก แสดงว่าเด็กนักเรียนทุกๆวันจะได้เรียนดนตรี
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็เรียนวิชาการด้วยวิชาการก็เข้มข้นครับที่นี่
โอ้ โอ้ ทุกวันได้เรียนดนตรีด้วยได้เรียนวิชาการโอ้โหเด็กไหวเลยครับเนี่ย
อ้าว แล้วเปิดรับสมัครยังเนี่ย
อ๋อเปิดกำลังเปิดเลยครับในช่วงนี้กำลังเปิดโอ้โหแจ๋วเลยช่วงนี้กำลังเปิดเลยครับแล้วก็สามารถ
อ่า อ้าวแล้วเร็ว
เอาฝากหน่อยฝาก
มาสมัครได้
เด็กๆไปสมัครเร็ว
หน่อย
ไปสมัครเลยนะใครสนใจดูรายการลูกหลานไปสมัครเรียนเลยอยู่แถว
อ่า ก็
<laughs> ครับผม
ไหนบอกเลย
อาจารย์ครับก็คือจัดว่าจริงๆแล้วมัธยมสังคีตก็ถือว่ามีชื่อเสียงในเรื่องของดนตรีนะ
ครับผม
ใช่แล้ว
โอ้ครับขอบคุณครับก็พัฒนามาเลยครับพยายามอะไรอ่ะก็เราก็พยายามสร้างเด็กครับสร้างนักเรียนสร้างเด็กสร้างเยาวชนขึ้นมาก็เป็นธรรมดาครับที่จะมีทั้งเด็กเก่งเด็กไม่เก่งด้วยสะสมปนเปกันไปแต่ว่า
อืมใช่ใช่ อื ม อ่า
เราก็ดูที่เด็กๆมัธยมสังคีตเนี่ยเมื่อจบม.6 ถ้าเขาตั้งใจเรียนนะครับในแขนงดนตรีเนี่ยโอ้อยู่ในมหาวิทยาลัยแทรกตัวอยู่ในมหาวิทยาลัย
อื ม อืม
ทั่ว ทั่วทั้งภูมิภาคเลยครับไปได้เลยครับ
อ๋อเอ้า
ครับสอนกัน
อาจารย์ผมเองมีอะไรจะถามอาจารย์ไหมอีกไหมเนี่ย
<laughs> เข้มข้นเลยครับ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วนะอ้าวงั้นวันนี้ผมขอบคุณอาจารย์เม่นมากๆสำหรับ
ผมไม่ได้ถาม
คร
ข้อมั
เลย
บ
ูล
ครับขอบคุณ
ไม่ถาม
ผมถามคนเดียว
มากครับขอบคุณ
เลย
เลยใช่ไหม
ท่านอาจารย์ด้วยครับ
ใช่แล้ว
ขอบคุณครูอาจารย์เม่นมากๆครับไว้โอกาสหน้าเราจะขอคุยใหม่อีกสักครั้งนะครับอาจารย์เม่น
ครับ ยินดีเลยครับยินดีเลยครับยินดีเลยครับ
วันนี้ก็หมดเวลาพอดีเดี๋ยวลาไปก่อนพร้อมๆกัน
ครับลาไปก่อนเช่นกันครับสวัสดีคร
อ๋อจะไปเหรอเดี๋ยวก่อน
อะไร
เดี๋ยวั
บ
ครับ
ก่อนจ่ายค่ากาแฟเขายัง
โอ้ยยังไม่จ่าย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 
อ้าวแล้วทำไง
เขาเป็นสปอนเซอร์แล้ว
อ๋อ ได้ได้ได้
เอาลาไปก่อนครับสวัสดีครับทุก
อ้าวลาครับอาจารย์สวัสด
ครับสวัสดีคร
ท่านสวัสัดีครี
บ
สวัสด
ับ
ี
Hit you blow. tv dontrithai tv dontrithai.